สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเลข2ตัวบนล่างแม่นๆมาฝากนะคะมาดูนะคะว่าสูตรนี้จะเข้าดีไหมนะคะ สวัสดีนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ทุกคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ ทำเป็นแนวทางในการซื้อ ลอตเตอรี่ เท่านั้นนะคะฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยค่ะเราไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะทำไว้เป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากรัฐบาลนะคะเราไม่ใช่ผู้วิเศษเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะ เราทำไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะคะ1 ตุลานะคะเพื่อนๆ1 ตุลาเลขที่ออกนะคะ เลขท้ายรางวัลที่1ออก893ข้างล่างออก59นะคะ16 ตุลาเลขที่ออกเลขท้ายรางวัลที่1ออก051ข้างล่างออก38นะคะเราจับมาได้นะคะอันนี้คือจับให้ดูเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้มีสูตรอะไรคะนะ เลยนะคะก็คือบวก1บวก2ลบ1ลบ2อย่างที่บอกนะคะเรานับไปเลยนะคะ เราเอา2ตัว บนเป็นหลักนะคะ93ใช่ไหมคะ94 95 96นะคะ83 85 86นะคะ ออก ข้างล่างเราออก บนเราออก051นะคะล่างออก38นะคะ38นะคะ ตัวนี้ออกตัวกลับนะคะเพื่อนๆตัวนี้ถือว่าถูกนะคะ เราออกตัวกลับนะคะ16 ตุลารางวัลที่1เลขท้าย3ตัว ลอตเตอรี่เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เราออก051ข้างล่างออก38นะคะเรานับไปเลยนะคะเพื่อนๆจะเอา51มาเขียนไว้ก็ได้นะคะหรือว่าจะไม่เขียนก็ได้นะคะนับเพิ่มไปเลยนะคะ51 52 53 54นะคะ แล้วก็40 4ถ้าถามว่า4มาจากไหนก็คือลดลงมาจากตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ลบลงมานะคะเพื่อนๆ40 41 42 43นะคะเลขที่ออก1 พฤศจิกาเราออก40นะคะเพื่อนๆล่างบนนะคะ ออก404นะคะล่างออก40นะคะ ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะทำไว้เป็นแนวทางนะคะไม่ใช่ เพื่อนๆบอกโอ้โหตัวเลขเยอะแยะคือเราทำไว้เป็นแนวทางนะคะเราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะ ถูกนะคะเพื่อนๆ บวก1บวก2ลบ1ลบ2นะคะอย่างที่บอกนะคะ 1พฤศจิกาออก404ข้างล่างออก40นะคะ ถ้าเลขเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ404เราจะเอา40หรือ04ก็ได้นะคะเพื่อนๆถ้าเราเอา04ก็จะได้04 05 06ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกเพิ่มไปอีก1ก็คือ14 15 16แต่ถ้าเราเอา40ใช่ไหมคะ40ก็ตัวนี้ก็จะเป็น41 51 61นะคะ มันจะกลับกันแต่ตัวนี้ก็ถือว่าถูกนะคะ เพื่อนๆออก661นะคะ ล่าง46 46นะคะ61เรานะคะ ไม่มีสูตรอะไรนะคะนับอย่างเดียวนะคะนับเพิ่มนับกับบวกกับลบนะคะเพื่อนๆอันนี้6 6นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ6กับ9คือเลขตัวเดียวกันนะคะเพราะว่ามันเบิ้ลมา2งวดแล้วก็ไม่มีใครจะคิดนะคะว่ามันจะมาออกเบิ้ลอีกงวดหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นเลขมงคลนะคะเพื่อนๆเลขมงคล ทิ้งไม่ได้เลยนะคะ9904นี้ก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่10แล้วนะคะ มานับกันเลยนะคะ61 63 64นะคะ92 92 93 94ถ้าถามว่าเอา6แล้ว9มาจากไหน9กับ6ก็คือตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็8นะคะ8ก็หมายถึงว่าเราบวกไป6 7 8ใช่ไหมคะ82 83 84นะคะ เพื่อนๆ นะคะ ออก994นะคะ ข้างล่างออก84นะคะ ถือว่าเข้าดีนะคะเพื่อนๆ ทำไว้เป็นแนวทางนะคะไม่เพื่อนๆบอกว่าโอ้โห หวยออกแล้วก็เขียนได้ ใช่ค่ะพอหวยออกแล้วเราก็จะจับได้ถูกทาง <laughs> มาดู2ตัวแม่นๆนะคะล่างบนนะคะ บนล่างก็ได้นะคะล่างบนหรือบนล่างก็ได้นะคะ994นะคะเลขท้ายรางวัลที่1ข้างล่างออก84เรามาดูนะคะนับเพิ่มไปเลยนะคะเพื่อนๆ95 96 97 98นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะคะ เป็นตัวรองหรือตัวกันนะคะ ตัวรองนะคะที่ขีดเส้นใต้แดงวันนี้นี่คือตัวรองนะคะ84 85 86 87นะคะ65 66 67 68นะคะเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าถามว่าเอา6มาจากไหนอีกก็คือตัวนี้แหละค่ะ อันนี้ลดนะคะ ลดบวก ลดกับเพิ่มนะคะ1แต้ม2แต้มอย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆก็ไปสังเกตเอานะคะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นี่นะคะ95 96 97 98ใช่ไหมคะ65 66 67 68 84 85 86 87นะคะ1ธันวาเราเอ้ย16ธันวาเรานะคะเพื่อนๆ16ธันวานะคะ63นะคะเรามาดูผลกันนะคะว่า เลขที่เราจับไว้จะมีมาไหมนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆ6เท่ากับ9 9เท่ากับ6นะคะ8เท่ากับ3นะคะ ถามว่าทำไมถึงเขียนไว้แบบนี้ถึงแนะนำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะเพื่อนๆสังเกตดูได้นะคะ ถามว่าทำไมตัวเลขมันถึงเยอะคือเราทำไว้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรถูกไหมคะขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆมีเงินหมื่นเงินแสนกันกลับบ้านปีใหม่ไปฝากไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณตาคุณยายนะคะขอให้ทุกคน ถูกทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาดูเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ